กราบสวัสดีค่ะ ช่องสวนมนชัยคนบ้านทุ่ง Channel นะคะ วันนี้มาอัปเดตนะคะ สวนมนชัยให้ FC ดูนะคะ หลังจากที่ฝนตกหนักต่อเนื่องมา 2-3 วันติดกันแล้วนะคะ ฝนตกหนักมากๆเลยนะคะ วันนี้อัปเดตสวนก่อนเดินทางไปมุกดาหารนะคะ ว่ามีต้นไม้ต้นไหนที่มันชำรุดเสียหายไหม เนื่องจากฝนตกหนักติดต่อกันนะคะ 2-3 วันนะคะ ต่อเนื่องเนาะกลางคืน มันจะตกกลางคืนนะคะ กลางวันไม่ค่อยจะตกเท่าไหร่ ที่แน่ๆนะคะ ต้นทับทิมออกยอดสวยงามมากๆเลยนะคะ แล้วก็คุณนายตื่นสายนี่สดชื่นค่ะ คุณนายตื่นสายนะคะ สดชื่นมากเลย ได้ใจแต่ทับทิมนี่นะคะ ถอดยอดออกเยอะมากเลยนะคะ ส้มเขียวหวานนะคะ สดชื่นทุกต้นค่ะ ไม่มีปัญหา ถั่วพุ่มกำลังถอดยอดออกนะคะ ถั่วพุ่ม ใกล้จะได้กินแล้ว ทางโน้นก็เป็นแตงกวานะคะ แตงกวาตะไคร้สวยงามมากเลยนะคะ ตะไคร้กำลังงามทุกต้นเลยนะคะ ส่วนฝั่งทางโน้นนะคะ ก็จะมีต้นมะละกออยู่10ต้นนะคะ มะละกอมันก็จะเหลืองๆหน่อยนึงนะคะ เพราะว่าต้นมันยังไม่แข็งแรงนะคะ เอามาปลูกใหม่ บางต้นก็ไม่รู้จะรอดหรือเปล่านะคะ มันเหลืองลงเหลืองลงนะคะ ต้นมะละกอมันก็ไม่ค่อยจะสู้แดดเท่าไหร่ เวลาต้นอ่อนๆมันถ้าต้นแก่แล้วก็ไม่เป็นไรนะคะ ส่วนต้นอื่นนะคะ ก็สดชื่นนะคะ เป็นปกตินะคะ ฝรั่งแตกยอดออกงดงามค่ะ ส้มโอก็งดงาม มะพร้าวก็งดงามทุกต้นนะคะ มะพร้าวไม่มีต้นไหนเหี่ยวเฉานะคะ อยู่ในน้ำก็สดชื่นค่ะ ไม่เป็นอะไรนะคะ สุดทนนะคะ ต้นมะพร้าว เดี๋ยวเดินไปดูฝั่งโน้นนะคะ ว่ามีต้นอะไรที่เสียหายไหมนะคะ มะพร้าวฝั่งทางนี้ก็กำลังงดงามนะคะ ทับทิมนะคะ ยอดสวยงาม องุ่นบราซิลนะคะ สวยงามมาก เบี้ยดอกไม้หว่านไว้นะคะ ไม่รู้จะเกิดไหมนะคะ เรารอลุ้นเนาะ มะพร้าวน้ำหอมสีทองนะคะ สดชื่น ต้นไม้สดชื่นทุกต้นเลยนะคะ ลำไยปิงปอง นะคะ เห็นมีต้นหนึ่งเหมือนมันจะออกดอกเลยนะคะ มะนาวสดชื่นมะนาวสดชื่นดีทุกต้นเลยนะคะแตกยอดใหม่เยอะเลยนะคะมะนาว ส่วนงานห้องน้ำนะคะก็คืบหน้าไปเรื่อยๆนะคะ ตอนนี้ก็เริ่ม ใส่ระแนงแล้วนะคะเริ่มใส่ระแนงแล้ว เชื่อมเหล็กระแนงเสร็จก็เตรียมใส่ระแนง นะคะ ช่างปูกระเบื้องก็ปูกระเบื้องนะคะ ช่างฉาบก็ฉาบเสร็จหมดแล้วนะคะทุกด้านเลยนะคะทั้งข้างนอกข้างในนะคะฉาบเสร็จหมดแล้วนะคะ สวยงาม ปูกระเบื้องก็น่าจะเสร็จวันนี้แล้วก็ ติดตั้งสุขภัณฑ์วันนี้นะคะ ระแนงก็จะเสร็จนะคะ ก็เหลือแต่งานเดินประปาเข้าห้องน้ำ แล้วก็ ต่อแท้งน้ำนะคะ เข้าห้องน้ำนะคะ กลับมาวันที่28นี้น่าจะ ใกล้สมบูรณ์นะคะ เหลือนิดๆหน่อยๆมะนาวแตกยอด สวยงามนะคะมะนาวรอดแล้วนะคะ ต้นไม้จะรอดไม่รอดนะคะสังเกตที่มันแตกยอดอ่อนออกมานะคะ สวยงามทุกต้นเลย เมื่อวานนี้เห็นแวบๆว่ามี ลำไยต้นหนึ่ง มันเหมือนจะมีช่อดอกออกมานะคะ รอลุ้น อุ๊ยไม่ใช่เบี้ยดอกไม้ขึ้นแล้วเหรอคะ FC เนี่ย ไม่ใช่เบี้ยดอกไม้มันขึ้นแล้วเนี่ย มันเป็นเบี้ยดอกไม้หรือว่าต้นหญ้านะ เนี่ยนะคะ มันเป็นเบี้ยดอกไม้หรือว่าต้นหญ้านะคะ สงสัยเป็นเบี้ยดอกไม้อะค่ะ อู้จริงๆด้วยนะคะ FC เบี้ยดอกไม้น้องมนเกิดแล้วนะคะอุ้ยดีใจดีใจดีใจนะคะเบี้ยดอกไม้เกิดแล้วนะคะ เกิดไวมากเลยนะคะอันนี้คือเอาเมล็ดจากต้นสดๆมาหว่านเลยนะคะ เด็ดออกมาจากต้นสดๆเลยเอามาหว่านนะคะดอกไม้ขึ้นแล้วนะคะโอ้ขึ้นไวมาก สุดยอดสุดยอดสุดยอด หว่านแค่2 วันเองนะคะหว่านได้2 วันเองนะคะดอกไม้ขึ้นเลย 2-3 วันเนาะ นี่นะคะ หว่านได้แค่ 2-3 วันนะคะดอกไม้ขึ้นแล้วนะคะเบี้ยดอกไม้ของน้องมน นี่นะคะ ขึ้นแล้วขึ้นแล้วอู้ตรงนี้ขึ้นเยอะเลย โอ้ตรงนี้ขึ้นเยอะเลยนะคะ นี่นะคะตรงนี้ขึ้นหลายต้นเลย เนี่ย สุดยอด สุดยอดสุดยอดสุดยอดนะคะเดี๋ยวไปซื้อมาหว่านเพิ่มอีกนะคะพอดี ตรงหน้าบ้านยังไม่ได้หว่านเลยนะคะมันไม่พอนะคะ วันนั้นเมล็ดมันไม่พอ นี่นะคะสิ นี่นะคะรู้สึกว่า ลำไยมันจะออกช่อดอกนะคะ นี่นะคะ เนี่ย นะคะ เหมือนมันจะออกช่อดอกเลยนะคะช่อดอกลำไยนะคะ เนี่ย ต้นนี้ต้อง บำรุงใส่ปุ๋ยแล้วแหละ ถ้ามันออกช่อดอกแล้วต้องรีบใส่ปุ๋ยเลยนะคะมันจะได้กิน ผลลำไยไวๆนะคะ สุดดีใจนะคะดอกไม้ขึ้นแล้วนะคะ ดอกไม้ขึ้นแล้วดอกไม้ขึ้นแล้ว ดีใจสุดๆนี่ลำไยก็แตกยอดอ่อนออกมาแล้วนะคะ ดีใจมากเลยนะคะที่เห็นต้นไม้แตกยอดอ่อนนะคะทุกต้นเลยนะคะ ดอกไม้ก็ขึ้นเพียบนะคะ เบี้ยดอกไม้ขึ้นนะคะทุกจุด ละมุดทางโน้นเป็นละมุดนะคะ ต้นละมุดนะคะ เดี๋ยวต้องไปดูใกล้ๆก่อนนะคะต้นละมุดว่า ช่อดอกละมุดติดผลหรือยังนะคะ เดี๋ยวเดินสำรวจตรงนี้ก่อน อุ้ยตรงนี้ก็ขึ้นแล้วนะคะดอกไม้นะคะเบี้ยดอกไม้นะคะ เบี้ยดอกไม้ขึ้นเพียบเลยนะคะโอ้ยดีใจดีใจดีใจนะคะดีใจมากๆดีใจมากๆนะคะ มะพร้าวสดชื่นค่ะมะพร้าว สงสารต้นโน้นจังเลยดินถมคอมะพร้าว ดินถมลูกมันนะคะเดี๋ยว ต้องไปขุดดินออกจากลูกมะพร้าวนะคะเพราะว่า กลัวมันจะโตช้านะคะเพราะดินถมมันครึ่งลูกดินถมมันทั้งลูกเลย โอ้โห นะคะ FC ดู เบี้ยดอกไม้ขึ้นเพียบนะคะ โอ้ ถูกใจถูกใจน้องมนนะคะ ถูกใจน้องมนมากๆเลยเบี้ยดอกไม้ขึ้น เต็มเลย ต้นมะม่วง ต้นมะพร้าว สดชื่น มะพร้าวสดชื่นเบี้ยดอกไม้ก็ขึ้นนะคะ โอ้มะพร้าวต้นนั้น นี่เบี้ยดอกไม้ขึ้นนะคะ เบี้ยดอกไม้ขึ้นเพียบเลย มะพร้าวต้นนี้นะคะมัน สงสัยมันจะต้นเตี้ยมากๆเลยนะคะ FC เนี่ย ก็คือตอมันใหญ่แล้วนะคะโคนมันเริ่มใหญ่แล้วดูสิ ดูที่โคนมันนะคะ FC ดู เนี่ย โคนมันเริ่มใหญ่แล้วนะคะแต่ต้นมันแค่นี้นะคะ สมชื่อเป็นมะพร้าวน้ำหอมพันธุ์ต้นเตี้ยจริงๆเลยนะคะ FC อีกไม่เกิน2 ปีนะคะน้องมน ได้กินมะพร้าวน้ำหอมต้นนี้แน่นอนนะคะ ต้นเตี้ยจริงๆค่ะโคนมันใหญ่แล้วนะคะ นี่ค่ะพันธุ์ต้นเตี้ยจริงๆเลย โคนมันใหญ่แล้ว เดี๋ยวน้องมนจะไปซื้อพันธุ์ดอกไม้มาหว่านอีกนะคะมาหว่านมาโรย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  ใส่ตรงนี้นะคะ ใส่ให้หมดเลยนะคะตรงนี้นะคะ เนี่ยทั้งสองฝั่งเลยนะคะมาโรย เดี๋ยวมะม่วงสดชื่น อุ้ยดอกบัวกำลังงาม FC เอ้ยดอกบัวกำลังงามค่ะ เนี่ย มันกำลังสวยกำลังงามนะคะดอกบัวนะคะ เป็นไงมั่งต้นเงาะของน้องมนนะคะ นี่ต้นเงาะก็สดชื่นนะคะ สดชื่นสดชื่นสดชื่นนะคะต้นเงาะ แตกยอดออกแล้วนะคะต้นเงาะ อันนู้นลิ้นจี่ก็สดชื่นนะคะ ลูกยอก็สดชื่นนะคะอุ้ยบัวนี้ก็สดชื่นนะคะ บัวสดชื่นออกดอกแล้วนะคะเนี่ย มีดอกบัวโผล่ขึ้นมาแล้วนะคะสดชื่นมากๆเลย บัวกำลังงาม อันนี้ต้นเงาะลิ้นจี่อุ้ยมะพร้าว น้ำหอมฝั่งโน้นนะคะชูคอแล้วนะคะสดชื่นแล้วนะคะมะพร้าวน้ำหอมนะคะจากเมื่อวันก่อนยัง คอยังไม่ตั้งเลยนะคะมาวันนี้คอตั้งแล้วนะคะ FC เนี่ยนะคะ มะพร้าวน้ำหอมกะทินะคะ มะพร้าวน้ำหอมกะทิ คอตั้งแล้วนะคะคอตั้งแล้วเริ่มชูคอแล้ว นี่ก็ เงาะนะคะต้นเงาะ โอ้โหน้ำเต็มเลยนะคะ น้ำเต็มเลยน้ำเต็มเลยนะคะ น้ำเต็มเลยเจิ่งนองเลยนะคะต้นมะม่วงไม่จำเป็นต้องรดน้ำแล้วนะคะ FC ไม่จำเป็นต้องรดน้ำให้ต้นมะม่วงแล้วนะคะเพราะว่า ดินตรงคูนะคะมันจะชุ่มฉ่ำไปด้วยน้ำในคลองนะคะ น้ำในคลองชุ่มฉ่ำนะคะไม่ต้องรดต้นมะม่วงก็ได้นะคะเดี๋ยวต้นมะม่วงมันจะดูดกินน้ำเองนะคะ สดชื่นทุกต้นค่ะ ขอให้โตไวๆออกผลไวๆนะคะ ต้นมะม่วงโต เดี๋ยวหน้าหนาวนี่ก็น้องบนจะเอาดินมาถมนะคะหน้าแล้งนะคะหน้าแล้งก็จะเอาดินมาถม นะคะ ถมรอบสองฝั่งนี้นะคะ พอ ให้ได้ทำกระต๊อบ นะให้ทำกระต๊อบนั่งเล่นรอบๆเนี่ยรอบๆตรงนี้นะคะ กระต๊อบ บ้านนกดาวหลังเล็กๆนะคะหรือจะทำเป็นศาลาก็ได้นะคะ สูงสุดมันก็จะ ลอดใต้ท่อนี้นะคะ มันจะลอดใต้ท่อนี้แล้วก็มาลงฝั่งนี้นะคะน้ำ นี่ น้ำมันก็จะลงมาฝั่งนี้ นะคะ แล้วน้ำฝั่งนี้มันก็จะออกไปทุ่งนานู้นนะคะ แอดชัยเอากุ้งเอาปลาไปปล่อยแล้วค่ะ เอากุ้งเอาปลาไปปล่อยอีกแล้วนะแอดชัย ก็จะมีพันปลาเสียมปลาหมอนานะคะ ที่เอาไปปล่อยแล้วก็พันกุ้งฝอยนะคะ ได้ทุกวันเลยนะคะ มีมาทุกวันเลยนะคะ เยอะมากเลยนะคะลูกพันปลานะคะไม่ต้องซื้อไม่ต้องหานะคะ ได้ลูกพันปลาจากธรรมชาตินะคะยอดเยี่ยมมากๆเลย ต้นเงาะ นะคะ อันนี้คือลิ้นจี่นะคะ ลิ้นจี่ลิ้นจี่ลิ้นจี่ ลิ้นจี่ลูกใหญ่ๆ โอ้รอดตายรอดตายนะคะต้นยางนาน้องมนรอดตาย โอ้ยมะพร้าวสดชื่นแล้วนะคะ ชูคอแล้วนะคะมะพร้าวนะคะ มะพร้าวทุกต้นนะคะรอดตายนะคะชูคอหมดแล้วนะคะน่ะ ตั้งหน้าตั้งตาที่จะเจริญเติบโตแล้วนะคะมะพร้าวทุกต้นเลยนะคะ ฝั่งทางนี้จะเป็นมะพร้าว น้ำหอมกะทิทั้งหมดเลยนะคะ ทั้งแปลงเลยนะคะ ฝั่งทางนี้เนาะ ฝั่งโน้นด้วยฝั่งนี้ด้วยนะคะทั้งแปลงเลยเป็นมะพร้าวกะทิน้ำหอมนะคะ ก็เดี๋ยวถ้าเกิดมันออกผลยังไงถ้ามันเป็นกะทินะคะเดี๋ยวน้องมนก็จะรีวิวการชิมให้ FC ดูด้วยนะคะ ว่ามะพร้าวกะทิน้ำหอมรสชาติมันเป็นยังไงเนาะ มันจะอร่อยขนาดไหนเนาะ สดชื่นทุกต้นเลยนะคะ ดีใจดีใจดีใจนะคะต้นยางนาก็รอดนะคะทุกต้นเลยไม่ตายนะคะ ข้างโน้นก็จะมี แถวกอไผ่ก็จะมีกระท้อนปุยฝ้ายนะคะแล้วก็ ละไมนะคะ ริมสุดเลยละไม ลิ้นจี่ลิ้นจี่ลิ้นจี่นะคะ กิ่งมันโน้มไปทางน้ำแล้วน้องมนจะเจ็บ มันกินได้ยังไงอะเนี่ย น้องมนต้องทำศาลาตรงนี้นะคะ เพื่อที่จะเอาไว้เก็บลิ้นจี่กินนะคะ มีแน่นอนมีแน่นอนนะคะศาลากลางน้ำนะคะศาลา กลางน้ำเอาไว้นั่ง กินผลไม้ชิวๆนะคะ ทำไว้ทุกจุดเลยนะคะเป็นศาลาเล็กๆน่ารักน่ารัก วันนี้น้องมนเดินตรวจดูสวนนะคะก่อนเดินทางไปมุกดาหารนะคะ มะพร้าวโตแล้ว FC เอ้ยโตแล้วโตแล้วนะคะอีกไม่เกิน ปีครึ่งนะคะปีครึ่งหรือ2 ปีน้องมนได้กินมะพร้าวน้ำหอมแน่นอน FC ก็อย่าลืมมาชิมกับน้องมนด้วยนะคะ แวะมาไหว้องค์ปู่ปาริจิตนาคราชก็อย่าลืมแวะมาชิมมะพร้าวน้ำหอมกับน้องมนที่สวนด้วยนะคะ มะพร้าวสดชื่นโตทุกต้นนะคะ มะม่วง3 ฤดูนะคะ น้องมนก็จะมีมะม่วงกิน3 ฤดูเลย น้อยหนาก็สดชื่น นี่ละมุดนะคะสาลี่ยักษ์นะคะเป็นลูกแล้วนะคะเนี่ย คือละมุดสาลี่ยักษ์ นะคะเป็นลูกแล้วนะคะ อีก3 เดือนอีก3 เดือนนะคะได้กินละมุดกรอบๆหวานๆอร่อยอร่อย ก็จะมีโยกหน่อยนึงนะคะเพราะว่า ลมพัดเนาะพายุแรง ต้นนี้ก็เอ็นลงนะคะ ต้นนี้ยังไม่ออกดอก ต้นนี้เชือกหลุดอ่ะ ปล่อยมันตามธรรมชาติ มันอยากเป็นธรรมชาติ อันนี้มีช่อดอกแล้วเนี่ย นี่นะคะ ละมุดสาลี่ยักษ์นะคะ มีช่อดอกละ มีช่อดอกละ ต้นนี้ก็จะออกผลเหมือนกัน สดชื่น สดชื่น สดชื่นนะคะ บัวก็เริ่มงามเป็นจุดๆๆแล้วนะคะ บัว ต่อไปบัวแดงมันจะขยายเต็มคลองเลยนะคะ FC มันจะขยายเต็มคลองสวยงามสีแดงด้วยนะคะ โอ้อันนี้ช่อดอกเต็มต้นเลย อันนี้ก็คือกระสวยมาเล นะคะ พันธุ์กระสวยมาเลนะคะ ดอกดกลูกดกนะคะ ออกลูกตลอดทั้งปี นะคะ กระสวยมาเลเนี่ยค่ะ ออกหมากออกผล เป็นพุ่มเป็นพวงนะคะ อันนี้อีก3 เดือน4 เดือนได้กินเนี่ย กระสวยมาเลลูกดก ทุกต้น น้อยหนาหนังบ้านๆนะคะ สดชื่นดี อู้มะพร้าวต้นนี้ก็โตแล้วนะคะ FC เนี่ยนะคะ โตแล้วโตแล้วโตแล้วนะคะ อีก2 ปีได้กินมะพร้าวน้ำหอมแน่นอนนะคะ เนี่ยโตไวมากเลย โตไว ชูคอตั้งโดเลยนะคะ มะพร้าวที่อื่นอาจจะไม่ชอบน้ำ แช่น้ำขังนะคะ แต่มะพร้าวที่นี่นะคะ ที่สวนของมนชัยนะคะ มะพร้าวชอบแช่น้ำนะคะ เพราะสังเกตดูมะพร้าวที่แช่น้ำนะคะ ต้น สดชื่นทุกต้นเลยนะคะ สวยโตไวทุกต้นเลยนะคะ สงสัยมะพร้าวมันชอบแช่น้ำกร่อยนะคะ น้ำกร่อยที่นี่เป็นน้ำกร่อยหมดเลยนะคะ เค็มก็ไม่เค็ม จืดก็ไม่จืดนะคะ เป็นน้ำกร่อย สงสัยมะพร้าวมันชอบน้ำกร่อยนะคะ มันก็เลยสดชื่นนะคะ ต้นนั้นมันไม่แดง เดี๋ยวน้องมนจะถาม เจ้าของสวนเขาว่าทำไมต้นนี้มันแดง แต่ทำไมต้นนั้นมันไม่แดงนะคะ ทั้งๆที่มันเป็นพันธุ์เดียวกันนะคะ เดี๋ยวจะถามเขาอยู่นะคะ สำหรับคลิปนี้นะคะ น้องมนก็ฝากเป็นกำลังใจด้วยนะคะ ช่องสวนมนชัยคนบ้านทุ่งชาแนล และช่องภูผาชัยใจอีสาน ช่องถุงทองจอมซ่า นะคะ ก็อย่าลืมสนับสนุนนะคะ ผลิตภัณฑ์ ชีวคอนพัดเบต้ากุแคนทีพีคอฟฟี่ทีพีโกโก้เจลล้างหน้าเจลน้ำเซรั่มครีมทีพีสกินและเครื่องปูปาริจิต สบู่ฮันนี่โซฟ
กันแดด TP Skin ทักไลน์แอด TP Skin Official หรือโทรที่เบอร์ 0927947526 กับขอบคุณ FC ที่เมตตาสนับสนุนผลิตภัณฑ์และช่วยชมคลิปไม่ข้ามด่าน ขอให้ทุกท่านสุขภาพดีแข็งแรงมีโชคมีลาภร่ำรวยไม่เจ็บไม่จนขอให้มีเหลือกินเหลือเจ็บเหลือใช้ ตลอดปีตลอดไปค่ะกราบสวัสดีค่ะ